สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะมาชมที่ดินสวยๆอีกหนึ่งแปลงนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ตำบลคลองสี่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะคะอยู่ซอย เจ็ดสิบสามทับหนึ่งนะคะห่างจากถนน คลองสี่นะคะถึงแปลงที่ดินนะคะประมาณสองร้อยเมตรนะคะนี่นะคะคือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะขนาดเนื้อที่ดินนะคะห้าสิบตารางวานะคะที่ดินถมแล้วนะคะอ่านี่คือบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะนี่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะถือว่าสวยมากๆเลยนะคะรอราคาคลอดนะคะเดี๋ยวเมย์จะรีบแจ้งให้ทุกท่านทราบนะคะ นี่นะคะบรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะวันนี้ฝนตกนะคะพายุเข้านะคะ อันนี้คือถนนหน้าแปลงที่ดินนะคะเดี๋ยวเมย์จะหมุนให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูรอบๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทางด้านนู้นนะคะก็จะเป็นทางด้านนู้นนะคะเป็นที่ดินจัดสรรเหมือนกันนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ นี่นะคะ รอบๆนะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ คอยพบนะคะที่ดินคลองสี่คลองหลวงปทุมธานีเร็วๆนี้นะคะ ราคาคลอดเมื่อไหร่เมย์จะรีบแจ้งให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะคะเนื้อที่ห้าสิบตารางวานะคะเหมาะสำหรับสร้างบ้านพัก อาศัยมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศของแปลงที่ดินนะคะ คอยติดตามนะคะ YouTube โมเมขายที่ดินนะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ